ดูเปิ้นปลูกต้นไวน์ ดูเปิ้นปลูกต้นไวน์ประดับบ้านน่ะเจ้า น่ะ คนเยอรมันเปิ้นฮ้องใบนี่ว่าใบไวน์เด้อ และอีกอย่างนึ่งก็เปิ้นก็จะฮ้องอัน อะหยังก่อ เนี่ย พอไปต๋ามบ้านนะ และอีกอย่างเปิ้นจะฮ้ององุ่นว่าไวน์เด้อ ภาษาเยอรมันนี่นะ ไวน์ทราเบอร์เนี่ย อันนี้ก็คือใบไวน์ชนิดนึ่ง แล้วเปิ้นจะปลูกเป๋นประดับเจ้า เนี่ย ดูเม็ดมัน เม็ดมันก็คล้ายๆ องุ่นนั่นน่ะ แต่อันนี้เปิ้นปลูกเป๋นประดับบ้าน บ่ใจ้องุ่นกิ๋นน่ะ งามก่อ งามขนาดเลย นะ โอ้โห ดู เปิ้นจะหื้อคลุมบ้านเนี่ย หันมีร้านค้าร้านนึ่งตี้ติดแม่น้ำกกเจียงฮายเน่อ เปิ้นจะอันเอี้ย เปิ้นเอาต้นเนี่ยรอบบ้านเปิ้นน่ะ ตี้เมียเปิ้นเป๋นอันแอร์โฮสเตสเก่า แล้วผัวเปิ้นเป๋นคนสวิสอะ ร้านอาหารติดแม่กกหั้นน่ะ เนี่ยเปิ้นจะเอาต้นเนี่ย งามก่อ งามขนาดเลยอะ ดู สวยมาก งามขนาดเจ้า ละอ่อนเลิกโรงเรียนแล้วนะ บ่ายละ สวยไหมคะ สวยจริง